SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ชีวิตวัยรุ่นอย่างเรื่อง Winter Viken จะเป็นอย่างไรเมื่อลูกสาวเศรษฐีผู้อ่อนต่อโลกได้พบเจอกับหนุ่ม bad ที่มาจากย่านคนจน ซึ่งสิ่งนี้ก็ได้นำพาให้เธอได้เข้าไปพบเจอกับโลกอีกใบที่แตกต่างกันสุดขั้วแต่ก็ดันรู้สึกเติมเต็มความจืดชืดในชีวิตของสาวไฮโซไปโดยสิ้นเชิง อย่างที่เธอก็ไม่ทันได้รู้ตัวว่ากำลังเข้าไปพัวพันกับเรื่องดำมืดบางอย่าง เกมพิสูจน์ตัวเองและการไว้เนื้อเชื่อใจจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นชีวิตของหนุ่มสาว ที่อาศัยอยู่ย่านชุมชนฝั่งตรงข้ามกันของเกาะในเมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน อลิซาเบธเป็นสาวบ้านรวยวัย 17 ที่เต็มไปด้วยความเพียบพร้อม เธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่กับพ่อและน้องสาว ที่พวกเขาก็เพิ่งผ่านการสูญเสียแม่อันเป็นที่รักได้เพียงไม่นานทำให้ชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบกลับเต็มไปด้วยความหม่นหมองบางอย่าง ที่มันก็ได้เข้ามากัดกินครอบคลุมจิตใจของทุกคนในบ้านไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ทางฝั่งตรงข้ามของเกาะ จอห์นชายหนุ่มยากจน ผู้ซึ่งใช้ชีวิตสุดห่าม อาศัยอยู่ในแฟลตห้องเล็กๆกับแม่ และพ่อเลี้ยงที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เขามีเพื่อนรักอย่างซาลูโก ชายรุ่นพี่ที่เติบโตมาด้วยกัน อาศัยอยู่ห้องชั้นล่างของตึก ซึ่งทั้งสองก็มักจะพากันไปก่อเรื่องโจรกรรมลักเล็กขโมยน้อย เพื่อนำเงินที่ได้มาประทังชีวิตของตัวเอง ตามแบบฉบับหนุ่มสลัมผู้ยากจน แต่ถึงอย่างไรความแร้นแค้นนี้ก็ไม่ได้ทำให้ทั้งสองหยุดสนุกกับเรื่องชวนตื่นเต้นในทุกๆวันได้เลยระหว่างที่กำลังพูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนในแก๊งกันอยู่ที่ท่าน้ำซาลูโกที่สังเกตเห็นเรือที่เพิ่งขับมาจอด ได้ลืมกุญแจทิ้งเอาไว้อยู่บนนั้นทำให้เขาได้แอบขโมยมันไปขับเล่น โดยที่ก็ไม่ลืมที่จะดึงจอนไปด้วย ก่อนที่ทั้งสองจะได้พากันมายังเกาะฝั่งคนมีเงิน ด้วยความคาดหวังของซาลูโกที่หวังอยากจะมาสอยสาวสวยไฮโซไปควงเล่น แต่แล้วก็มีเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เด็กสาวคนหนึ่งได้จมน้ำต่อหน้าต่อตาพวกเขาทำให้สัญชาตญาณของจอนไม่รอช้าเร่งกระโดดเข้าไปช่วยเด็กคนนั้นขึ้นมาจากฝั่งได้ทันเวลาพอดีท่ามกลางความเป็นห่วงของพ่อเด็กที่ก็วิ่งมาตามด้วยความร้อนใจ ก่อนที่เขาจะได้เสนอให้จอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านของเขา โดยที่ก็มีซาลูโกติดสอยห้อยตามมาด้วย และโอกาสที่ไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆในครั้งนี้ ก็ทำให้ซาลูโกแอบจำรหัสเข้าบ้านของชายคนนั้น ขณะที่จอนก็ได้สังเกตเห็น และพยายามห้ามปรามเพื่อนซีให้ละเว้นเรื่องพวกนี้ไปบ้าง แต่ถึงอย่างไรซาลูโกก็เมินเฉย และเบี่ยงเบนความสนใจไปทางอื่นแทน จังหวะเดียวกันลูกสาวคนโตของบ้านก็ได้เดินผ่านมาเห็นจอนเข้าพอดีทำให้ได้รู้ว่าจอนนั้นได้เข้ามาอย่างบ้านของอลิซาเบธ โดยที่เด็กสาวที่เขาได้ช่วยเหลือเอาไว้ ก็คือแพทริเซียน้องสาวของเธอเอง ซึ่งสองหนุ่มสาวก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน ก่อนที่พ่อจะได้อาสาไปส่งสองหนุ่มเพื่อเป็นการตอบแทน และขอบคุณกับน้ำใจของพวกเขา มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แก๊งเพื่อนฝั่งสลัมดูจะตื่นเต้นกับวีรกรรมของจอห์นอยู่ไม่น้อยจากการที่จอห์นมีเสื้อผ้าใหม่และรถหรูมาส่งถึงที่อย่างที่พวกเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ในย่านนี้เท่าไหร่นักไม่กี่วันต่อมาระหว่างที่ครอบครัวของอลิซาเบธได้ไปเยี่ยมคุณย่าที่ต่างเมืองอยู่นั้นจู่ๆซาลูโกที่ก็สืบมาได้ว่าบ้านมหาเศรษฐีไม่มีคนอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ชักชวนแก๊งเพื่อนกับจอห์นเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยด้วยกันเพราะเขาดันจำรหัสบ้านหลังนี้ได้อย่างแม่นยำท่ามกลางเสียงเชิงกล่าวห้ามของจอห์นที่ก็ไม่อยากให้เพื่อนทำเรื่องแบบนี้กับคนที่เพิ่งไว้ใจเราได้เพียงไม่นานแต่ถึงอย่างไรกลิ่นของมีค่าที่หอมหวานก็ได้นำพาให้เราเดอะแก๊งบุกเข้าไปในบ้านโดยที่จอห์นก็ถูกเลือกให้เป็นต้นทางด้วยความไม่เต็มใจเท่าไหร่นักแต่ไม่ทันที่จะได้ทำอะไรครอบครัวของอลิซาเบธก็ดันกลับมาไวก่อนกำหนดทำให้แก๊งหนุ่มสุดห้าวต้องพากันแอบหนีแตกกระเจิงกันออกมาขณะที่พ่อก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติภายในบ้านที่ได้เปิดประตูและไฟทิ้งเอาไว้ทำให้เขาไม่รอช้าเร่งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบบ้านในทันทีด้วยเช่นกันและเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรสูญหายแต่อย่างใด ไม่นานจอห์นก็ได้ใช้ความสามารถของตัวเองสอบชิงทุนติดโรงเรียนศิลปะการแสดงได้สำเร็จและสิ่งนี้มันก็ได้นำพาให้เขาได้พบเจอกับอลิซาเบธที่ก็ดันบังเอิญเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันซึ่งจอห์นก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปแนะนำตัวกับเธออย่างเป็นทางการเพราะในโรงเรียนนี้เขาคุ้นหน้าเธอเพียงคนเดียวซึ่งก็ดูเหมือนความแตกต่างในการวางตัวจะทำให้หญิงสาวพูดคุยกับเขาเพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้นแต่เมื่อจอห์นได้เริ่มสนิทสนมกับเหล่าเพื่อนในชั้นมากขึ้นก็ทำให้หลายคนที่เคยเป็นเพื่อนโรงเรียนเก่าของอลิซาเบธได้เล่าบอกว่าบางทีการที่อลิซาเบธยังดูเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครอาจเป็นเพราะเธอกำลังเศร้าเรื่องของแม่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็เป็นได้ขณะที่ทางฝั่งของอลิซาเบธก็ได้เล่าบอกเรื่องของจอห์นให้กับครอบครัวได้รับรู้เพราะเธอก็ไม่คิดว่าคนที่ช่วยน้องสาวเอาไว้เมื่อครั้งก่อนจะได้บังเอิญมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันก่อนที่แพทริเซียจะได้คิดไอเดียขอให้พี่ได้ชวนจอห์นมางานวันเกิดของเธอที่ก็กำลังจะจัดขึ้นอีกไม่กี่วันด้วยกันท่ามกลางเสียงบ่ายเบี่ยงของพ่อที่ก็ไม่อยากให้ลูกสาวทำเช่นนั้นขึ้นมาด้วยเรื่องบางอย่างแต่อลิซาเบธกลับมองว่าสิ่งที่พ่อทำอาจเป็นการดูถูกหนุ่มที่มาจากย่านคนจนก็เป็นได้ทำให้หญิงสาวไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักและเกิดการต่อต้านเล็กๆขึ้นมาอีกด้วยเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าความเป็นห่วงเป็นใยและสดใสร่าเริงของจอห์นที่พยายามสร้างความประทับใจให้กับสาวเพื่อนใหม่ได้ส่งผลให้เขาได้ถูกอลิซาเบธตัดสินใจชักชวนให้มางานปาร์ตี้วันเกิดของน้องสาวด้วยกันแต่แล้วก่อนไปร่วมงานจอห์นที่กำลังเตรียมของขวัญก็ได้ถูกพ่อเลี้ยงเข้ามารังควานจากการที่เขาได้เดาว่าจอห์นอาจจะเพิ่งไปขโมยของชิ้นนั้นมาจากห้างสรรพสินค้าทำให้เกิดความไม่พอใจและมีปากเสียงกันมีหนำซ้ำพ่อเลี้ยงที่เริ่มเมายาก็ได้ใช้กำลังกับเด็กหนุ่มขณะที่แม่ของเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านจนจอห์นต้องพยายามตะโกนเรียกให้ซาลูโกที่อยู่ชั้นล่างขึ้นมาช่วยซึ่งเพียงไม่นานซาลูโกก็วิ่งบุกเข้ามาพร้อมกับอาวุธเพื่อยุติทุกอย่างและไล่ให้พ่อเลี้ยงของจอห์นจากไปได้ทันเวลาพอดีพอดีทำให้เห็นว่าทั้งสองต่างเป็นเพื่อนรักร่วมสาบานราวกับเป็นพี่น้องที่เติบโตเอาตัวรอดมาด้วยกันก่อนที่จอห์นจะได้ขอตัวว้าไปงานวันเกิดด้วยท่าทางไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นักจากการที่เหล่าแขกในงานมีแต่ลูกผู้ดีไฮโซแถมเขายังได้สังเกตเห็นอลิซาเบธแสดงท่าทางสนิทสนมกับหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ทำให้จอห์นเลิกหวังลมๆแล้งๆเกี่ยวกับความคิดที่อยากจะเด็ดดอกฟ้านี้ไปในทันทีจากนั้นเพียงไม่นานอลิซาเบธที่เห็นท่าทางเบื่อหน่ายของจอห์นก็ได้ชักชวนให้เขาเข้าไปเยี่ยมชมของใช้ต่างๆภายในห้องนอนของเธอซึ่งดูเหมือนชายหนุ่มก็ดูจะตื่นเต้นกับหูฟังบลูทูธแบรนด์เนมที่อลิซาเบธก็ได้เสนอให้เขาได้ลองฟังเสียงเพลงของมันก่อนที่เธอจะได้ใช้จังหวะหนึ่งพูดว่าตัวเองดีใจแค่ไหนที่เขาได้มาที่นี่เพราะจอห์นเป็นเพียงคนเดียวที่แสดงออกกับเธอไม่เหมือนคนอื่นในขณะที่ชายหนุ่มก็ไม่ได้ยินสิ่งที่เธอพูดนี้แต่อย่างใดหลังจากได้ร่ำลาจากกันออกมาจอห์นได้กลับมาที่บ้านและได้พบท่าทางของแม่ที่กำลังนั่งร้องไห้เสียใจก่อนจะได้รับรู้มาว่าพ่อเลี้ยงได้ทิ้งแม่ไปเสียแล้วซึ่งเธอก็ได้โทษตัวเองที่ไม่ได้มีเวลาให้กับเขาขณะที่จอห์นก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับแม่ได้ฟังเพียงได้แต่พูดปลอบใจว่าอีกไม่นานแม่คงได้พบคนที่ดีกว่าเพราะเขาเองก็ไม่อยากให้แม่ลำบากใจไปมากกว่านี้ด้วยนั่นเองในเช้าของวันหนึ่งสลุกโกได้เร่งโทรมาปลุกจอห์นให้ออกมารับของบางอย่างในกระเป๋าผ่านหน้าต่างห้องนอนเพื่อฝากเอาไว้อย่างร้อนรนเผยให้เห็นนาฬิกาเรือนแพงพร้อมกับของมีค่าต่างๆที่อยู่ในนั้นซึ่งจอห์นก็ได้ซ่อนมันไว้ในกล่องรองเท้าเหมือนรู้กันขณะที่สลุกโกก็เพิ่งถูกตำรวจเข้าค้นห้องพักด้วยเรื่องน่าสงสัยบางอย่างส่วนจอห์นที่ทำเป็นไม่รู้อะไรก็ได้เร่งแต่งตัวไปโรงเรียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนั้นความสนิทสนมของสองหนุ่มสาวที่มีให้แก่กันก็เริ่มทวีคูณจากการที่พวกเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนแก๊งเดียวกันแถมยังชอบการแสดงเหมือนๆกันทำให้จอห์นได้ใช้โอกาสหนึ่งชักชวนให้อลิซาเบธไปดูละครเวทีเพื่อเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลรายงานร่วมกันแต่แล้วด้วยความจำเป็นของพ่อที่ต้องออกไปทำงานในช่วงเย็นของวันนั้นเข้าพอดีก็ทำให้อลิซาเบธถูกสั่งให้ต้องอยู่ดูแลน้องท่ามกลางความไม่พอใจเล็กๆแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ซึ่งหญิงสาวก็ได้ตัดสินใจที่จะโทรไปเปลี่ยนแผนขอให้ชายหนุ่มมาทำรายงานที่บ้านเธอแทนและด้วยความห่ามของกลุ่มเพื่อนเด็กฝั่งสลัมที่ก็ได้มีสลุกโก้กับเพื่อนในแก๊งได้ขับมาส่งจอนก็ทำให้พวกเขาได้เอ่ยชักชวนให้อลิซาเบธสาวลูกคุณหนูที่จืดชืดไปเที่ยวย่านฝั่งตรงข้ามด้วยกันโดยที่ในตอนแรกหญิงสาวก็ได้ลังเลใจอยู่ชั่วครู่แต่เมื่อไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเพราะในตอนนี้น้องสาวของเธอก็ได้หลับไปแล้วแถมพ่อก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาทำให้อลิซาเบธที่อยากลองจึงได้ยอมไปกับกลุ่มเพื่อนของชายหนุ่มและมันก็ทำให้เธอได้เพื่อนใหม่มากมายระหว่างนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ท้าทายให้เธอได้โชว์ความสามารถด้านการแสดงออกมาจากการที่เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดจอห์นกับอลิซาเบธถึงได้เลือกที่จะเข้าโรงเรียนเฉพาะทางเช่นนี้เพราะมันดูเหยเอามากๆจากนั้นหญิงสาวที่ไม่อยากเสียหน้าจึงได้พูดขอให้เพื่อนคนนั้นได้คิดบทมาให้กับเธอซึ่งเขาก็ได้วางพล็อตให้อลิซาเบธแสดงละครเป็นสาวที่ถูกแฟนบอกเลิกในหนังดราม่าและเพียงไม่นานอลิซาเบธก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาตามบทราวกับสั่งได้ด้วยความสามารถของเธอ ทำให้เหล่าเพื่อนๆต่างพากันตื่นเต้นชื่นชมพร้อมกับน้อมขอเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวหากว่าสักวันเธอได้เป็นดาราชื่อดังขึ้นมาจริงๆและเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนอลิซาเบธจะได้สร้างความประทับใจให้กับกลุ่มเพื่อนฝั่งของจอห์นอยู่ไม่น้อยหลังจากที่ได้แยกย้ายจากกันออกมาอลิซาเบธก็ได้ขอให้จอห์นนั่งรถไปส่งเธอที่บ้านและเมื่อได้สังเกตเห็นว่าพ่อยังไม่ได้กลับมาหญิงสาวก็ได้เอ่ยชักชวนให้ชายหนุ่มมาว่ายน้ำเล่นด้วยกันและบทสนทนาของทั้งสองก็ได้ถามเรื่องส่วนตัวถึงความรักของแต่ละฝ่ายทำให้จอห์นได้รับรู้มาว่าหนุ่มหน้าตาดีที่ทำตัวสนิทสนมกับเธอในงานวันเกิดนั้นแท้จริงแล้วเขาคือญาติของเธอเองส่วนอลิซาเบธก็ได้รับรู้มาว่าจอห์นไม่เคยมีแฟนมาก่อนจังหวะเดียวกันเสียงพ่อของหญิงสาวก็ได้ดังตะโกนเรียกขึ้นมาทำให้จอห์นที่ตกใจทำตัวไม่ถูกจึงได้เร่งมุดน้ำซ่อนตัวอยู่เกือบนาทีก่อนที่เขาจะถูกสะกิดให้ขึ้นมาหายใจอีกครั้งและเมื่อได้ข้อสรุปว่าต่างฝ่ายต่างยังไม่มีใครอลิซาเบธจึงได้กล่าวลาพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยจูบอันหอมหวานเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอก็มีใจให้กับเขาเข้าให้แล้วท่ามกลางความตื่นเต้นของจอห์นที่ก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริงไปอีกด้วยไม่นานเหล่าเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ต่างชักชวนกันไปงานปาร์ตี้ของกลุ่มวัยรุ่นที่มันก็เต็มไปด้วยเหล่าฝั่งลูกบ้านคนรวยทำให้จอห์นที่ไม่อยากเสียหน้าจึงได้ตัดสินใจที่จะแอบขอยืมนาฬิการาคาแพงที่สลูโก้ได้ขโมยมาใส่ไปงานนี้ด้วยแต่แล้วหลังจากงานปาร์ตี้ที่จบลงอลิซาเบธที่เมามายก็ดันมือไวโบกรถคนแปลกหน้าเพื่อที่จะขอกลับบ้านก่อนที่หนุ่มสาวทั้งสองจะถูกปล้นเข้าอย่างจังทำให้จอห์นจำเป็นต้องถอดนาฬิกาเรือนแพงนั้นส่งมอบให้กับโจรด้วยความไม่เต็มใจท่ามกลางความงุนงงของอลิซาเบธที่ก็ได้เห็นท่าทางนี้ด้วยความหงุดหงิดใจเล็กๆแต่มันก็สามารถทำให้พวกเขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งมันก็ทำให้เธอโกรธเคืองจอห์นที่เห็นของมีค่าสำคัญกว่าชีวิตขณะที่จอห์นก็ไม่สามารถพูดอธิบายความจริงออกมาได้ทำให้สุดท้ายหญิงสาวก็เลือกที่จะโทรเล่าบอกเหตุการณ์ทุกอย่างให้พ่อได้รับรู้และเมื่อพ่อได้เร่งมาถึงเขาก็ไม่รอช้าที่จะตะโกนไล่ให้จอห์นออกไปจากชีวิตลูกสาวของเขาพร้อมกับตำหนิที่อลิซาเบธทำตัวเชื่อใจคนง่ายเกินไปเพราะถ้าหากเรื่องมันร้ายแรงกว่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่แค่เพียงการถูกปล้นแต่มันอาจถึงแก่ชีวิตเลยก็เป็นได้หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้หนุ่มสาวทั้งสองก็ไม่ได้มีจังหวะพูดคุยกันต่อให้ภายในใจลึกๆพวกเขาอยากจะพบเจอกันมากก็ตามขณะที่แม่ของจอห์นก็ได้สัมผัสถึงความซึมเศร้าของลูกชายแต่ถึงอย่างไรจอห์นที่ไม่อยากสร้างความหนักใจให้กับแม่ก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรออกมาก่อนที่แม่จะได้พูดปลอบใจลอยๆว่าทุกอย่างจะผ่านไปและลูกจะไม่เป็นไรแต่แล้วด้วยความอัดอั้นที่ไม่สามารถเก็บได้ไหวอีกต่อไปก็ส่งผลให้จอห์นเลือกที่จะไปหาอลิซาเบธในช่วงดึกของคืนหนึ่งท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำจนหญิงสาวต้องแอบพาชายหนุ่มเข้ามาหลบอยู่ในห้องเพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอกับพ่อของเธอที่เพิ่งเข้านอนได้เพียงไม่นานจากนั้นจอห์นก็ไม่รีรอที่จะพ่นคำขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นออกมามากมายพร้อมกับเหตุผลที่เขาไม่ยอมส่งนาฬิกาเรือนนั้นให้กับโจรไปโดยเหตุผลที่ว่ามันเป็นของคนอื่นที่มีราคาแพงและเขาก็ได้ใส่มันเพื่อหวังสร้างความประทับใจให้กับเธอก็เท่านั้นมีหนำซ้ำความห่างเหินที่เกิดขึ้นก็ทำให้เขาได้รู้สึกว่าแท้จริงแล้วตัวเองรักและขาดอลิซาเบธไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งด้วยคำพูดนี้บวกกับสายตาที่จริงใจของชายหนุ่มก็ทำให้อลิซาเบธได้ยอมใจอ่อนและตัดจบในคืนนั้นด้วยการมี something กับเขาไปในที่สุดเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าหลังจากได้ปรับความเข้าใจกันสองหนุ่มสาวก็เลือกที่จะแอบไปมาหาสู่กันแบบลับๆเพื่อไม่ให้พ่อของอลิซาเบธรับรู้พวกเขายังคงรักในศิลปะการแสดงและมักชักชวนให้เหล่าแก๊งเพื่อนไปซ้อมการร่ายรำด้วยกันเกือบทุกวันในห้องโถงใหญ่ของอาคารสถานที่ที่ครูได้สั่งห้ามไม่ให้นักเรียนเข้ามานอกเวลาเพราะเครื่องเสียงด้านในค่อนข้างมีราคาแถมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนอกเหนือการควบคุมของเขาไปอีกด้วยดูเหมือนเรื่องราวชีวิตประจำวันของทั้งสองจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งซาลูโกถูกกลุ่มมาเฟียหัวหน้าใหญ่เรียกตัวขึ้นรถไปด้วยเรื่องบางอย่างก่อนที่เขาจะได้กลับมาพร้อมกับรอยฟกช้ำบนใบหน้าที่ก็ได้เข้ามาขอให้จอนนำของที่เขาได้ฝากเอาไว้มาคืนแต่จอนที่เริ่มหวั่นวิตกก็ได้แสดงท่าทางไม่มั่นใจขึ้นมาและเมื่อไม่สามารถปิดบังเพื่อนรักได้เขาจึงสารภาพเล่าบอกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกับเสนอจะหางานทำเพื่อใช้เงินคืนให้แต่ซาลูโกที่ไม่พอใจก็ได้ตะโกนตบโต๊ะสบถออกมาด้วยความโกรธเคืองเพราะเขาจำเป็นต้องหาเงินไปคืนให้กับแก๊งมาเฟียให้ได้ทันเวลาตามที่กำหนดเอาไว้แถมนาฬิกาเรือนนั้นก็มีมูลค่ากว่า 200,000 กันเลยทีเดียวและเมื่อสถานการณ์บีบบังคับให้จอนต้องรับผิดชอบไม่ให้เพื่อนเดือดร้อนชายหนุ่มจึงได้ตัดสินใจชี้นำให้ซาลูโกกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกคนเข้าไปย่องเบาในโรงเรียนของเขากลางดึกเพื่อขโมยเครื่องเสียงราคาแพงออกมาแต่มันก็ถูกตีราคาจากพ่อค้าตลาดมืดได้เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นทำให้ซาลูโกจึงได้เปลี่ยนแผนที่จะหอบเงินจำนวนนี้หนีแก๊งมาเฟียไปพร้อมกับจอนระหว่างนั้นชายหนุ่มก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อจะมาเก็บของแต่ก็ดันเจอกับพ่อเลี้ยงที่ได้โผล่มาแสดงให้แม่ได้เห็นว่าจอนไม่ใช่ลูกชายแสนดีเหมือนอย่างที่เธอได้คิดเอาไว้ซึ่งเขาก็ได้นำกล่องรองเท้าที่ยังคงมีของมีค่าอย่างอื่นหลงเหลืออยู่โชว์ให้กับเธอได้รับรู้ท่ามกลางความผิดหวังที่แม่ก็ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ขณะที่จอนก็ได้พยายามเข้ามาอธิบายและพ้นทุกอย่างที่แม่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องติดยาและการทำร้ายร่างกายของพ่อเลี้ยงที่พยายามข่มขู่เขามาโดยตลอดและด้วยคำพูดของจอนก็ทำให้พ่อเลี้ยงพยายามจะหยุดเขาด้วยความรุนแรงอีกเช่นเคยจนแม่ต้องเข้าไปแยกทั้งสองเพื่อปกป้องลูกก่อนจะได้ไล่ให้แฟนคนนี้ออกจากชีวิตเธอไปในที่สุดไม่นานข่าวการโจรกรรมเครื่องเสียงก็อื้อฉาวไปทั่วทั้งโรงเรียนโดยที่ทุกคนก็พุ่งเป้าสงสัยจอนเพราะเขาดันหายหน้าหายตาไม่มาโรงเรียนมีหนำซ้ำอลิซาเบธก็ยังติดต่อเขาไม่ได้แต่ถึงอย่างไรเธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อและยังคงเข้าไปแก้ต่างมองว่าครูกับเพื่อนๆตัดสินจอนอย่างไม่ยุติธรรมจากการที่พวกเขาต่างก็เดาทางเพียงเพราะจอนมาจากเมืองฝั่งสลัมก็เท่านั้นแต่แล้วเมื่อเรื่องแดงจนลามไปถึงหูคนทั้งเมืองพ่อของอลิซาเบธก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้ามายื่นคลิปวิดีโอบอกความจริงกับลูกเผยให้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในวันที่พวกเขาไปบ้านคุณย่าด้วยกันจากนั้นเพียงไม่นานจอนกับแก๊งเพื่อนก็ได้โผล่มางัดบ้านของพวกเขาขณะที่พ่อก็ได้เล่าบอกว่าในตอนแรกเขาคิดที่จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเพียงเพราะเห็นแก่บุญคุณที่จอนเคยช่วยแพทริเซียเอาไว้แต่มาถึงตอนนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเตือนให้ลูกสาวได้รับรู้ว่าจอนไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอคิดแต่อย่างใด และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้อลิซาเบธต้องใจสลายอีกครั้งไปในทันที ทางฝั่งของจอห์นที่ดันมีเอี่ยวกับเรื่องการก่อโจรกรรมใหญ่ ก็ทำให้เขาไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องหนีออกมาจากเมือง พร้อมกับสลูโกท่ามกลางสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ที่จอห์นเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และยังคงคิดถึงอลิซาเบธเป็นอย่างมาก ไม่ต่างจากเธอที่ทั้งเสียใจและเจ็บปวดไม่แพ้กัน ระหว่างนั้นซาลูโกก็ได้มาแวะรับแฟนสาวที่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน เพื่อหวังจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ก่อนที่เขาจะได้พบเจอกับอดีตแฟนหนุ่มคนเก่า ที่ซาลูโกก็ได้รับข้อมูลมาว่า เขาคนนี้ยังไม่เลิกตอแยเธอทำให้หนุ่มเลือดร้อนไม่รอช้า ที่จะเข้าไปข่มขู่ชายคนนั้น แต่แล้วเกมก็ดันพลิก เพราะซาลูโกดันถูกสวนกลับด้วยลูกเหล็กแสกหน้าเข้าอย่างจังท่ามกลางสายตาของจอนที่ก็ไม่ทันได้ตั้งตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่ชายหนุ่มแฟนเก่าจะได้เร่งวิ่งหนีจากไป ซึ่งจอนก็ได้เข้าไปกอดร่างไร้วิญญาณของเพื่อนรักด้วยท่าทางสติแตกเป็นอย่างมาก แต่เมื่อต้องหลบหนีจากตำรวจที่ยังคงตามตัวอยู่ จอนจึงจำเป็นต้องเร่งโทรหาเพื่อนอีกคน เพื่อนำร่างของซาลูโกและซ่อนหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง แต่ถึงอย่างไรจอนก็ไม่สามารถทำใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ได้ทำให้จอนได้ตัดสินใจคว้าอาวุธเพื่อที่จะไปแก้แค้นท่ามกลางเสียงห้ามปรามของเพื่อน ที่เขาก็ไม่อยากให้จอนมีจุดจบเหมือนซาลูโกไปด้วยอีกคน แต่เมื่อไม่สามารถหยุดความแค้นนี้ได้ สุดท้ายเพื่อนของจอนก็จำเป็นจะต้องเร่งโทรหาอลิซาเบธเพื่อหวังให้เธอได้ใช้ความเป็นคนรักเข้ามาดึงสติให้กับจอนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ซึ่งเขาก็ได้เร่งแว้นมอเตอร์ไซค์ไปรับเธอ ในขณะที่จอนก็ได้มายังกลุ่มแก๊งคู่อริและได้ชักปืนตรงดิ่งเข้าไป พร้อมกับโทรหาตำรวจก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดไปและเพียงไม่นานอลิซาเบธกับเพื่อนของจอห์นก็มาถึงที่เกิดเหตุท่ามกลางเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมาย ซึ่งหญิงสาวที่ร้อนใจก็ไม่รอช้า วิ่งออกตามหาตัวแฟนหนุ่มไปทั่ว แต่เธอก็ได้เห็นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครเป็นอะไร แถมแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ถูกตำรวจจับลากตัวขึ้นรถไปแล้วอีกด้วย ก่อนจะได้สังเกตเห็นรถตำรวจอีกคันที่กำลังขับออกไป จากนั้นอลิซาเบธที่ทนไม่ไหว จึงได้แว้นมอเตอร์ไซค์ไปดักหน้ารถเอาไว้ทำให้เธอต้องถูกจับกุมด้วยข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และถูกพาตัวขึ้นรถไปด้วยอีกคนทำให้เธอได้เจอกับจอห์นอีกครั้ง อย่างที่เขาก็แสดงท่าทางงุนงงกับสิ่งที่เธอได้ตัดสินใจทำอยู่ไม่น้อย ก่อนที่ทั้งสองจะหันหน้ามายิ้มสบตากัน พร้อมกับโน้มตัวเข้ามาจูบกันด้วยความมั่นใจบางอย่าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการเลือกที่จะยอมรับความผิด โดยปราศจากการนองเลือดของจอห์นในครั้งนี้ จะทำให้อลิซาเบธได้เห็นความบริสุทธิ์ใจ ที่เขาได้ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการเลือกที่จะไม่หนีเหมือนอย่างทุกครั้งอีกต่อไปทำให้เธอก็จะยอมรับเขาด้วยการไม่หนีความรู้สึกของตัวเอง แม้ว่ามันจะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากร่วมกันก็ตาม และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ